อ่ะสวัสดีครับ มาดูเรื่องของจุดประยุกต์ของค่าเฉลี่ยกันบ้างนะครับ อันนี้ข้อมูลชุดหนึ่งมี แปด ค่านะครับ หาค่าเฉลี่ยได้เท่ากับ สิบห้า เวลามองเนี่ยก็ตั้งไว้ก่อนว่า x bar เนี่ยคือ สิบห้า นะครับ สังเกตว่ามีข้อมูลหายไปนะครับ มีข้อมูลหายไปทีเนี้ยเราต้องรู้จักสูตร x bar ก่อน x bar เนี่ยคือ sigma xi นะครับ i เท่ากับหนึ่งถึง n นะครับ ส่วนด้วย n นะครับ ทีนี้ x bar ของเราเนี่ยได้ สิบห้า นะครับข้อมูลเนี่ยมันหายไป มันมี เจ็ด ตัวใช่ไหม ตัวที่หายไปต้องเป็น x อ่ะ ดังนั้นเนี่ยเราจะรวมเลขไอ้เจ็ดตัวนี้ก่อนว่าได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะ มาบวกกันเลย เก้าบวกสิบสอง ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสิบห้า ห้าสิบ อ่ะ สี่ตัวแรก ห้าสิบ เวลามองอาจจะมองเป็นชุดๆก็ได้ว่า ห้าสิบ เนาะ นะครับ มันลงด้วยศูนย์เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน สิบหกบวกแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ด สามสิบเอ็ดแล้วก็เอา ห้าสิบ บวก สามสิบเอ็ด มันจะได้ แปดสิบเอ็ด นะครับ ดังนั้นอีกเจ็ดตัวเนี้ยได้ แปดสิบเอ็ด ใช่ไหมเออ นะครับ แล้วก็บวกกับ x เนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็น สิบห้า เนาะ นะครับ ก็เป็น แปดสิบเอ็ด บวก x เพราะว่ามันมี แปด ตัวนะ เจ็ด ตัวแรกได้ แปดสิบเอ็ด นะครับ เขาให้หาตัวที่หายไปนะครับ ก็ต้องบวก x เนาะ นะครับ ข้อมูลมี แปด ตัวก็ต้องหาร แปด แล้วเราจะหา x ได้ยังไงนะครับ แล้วก็ย้าย แปด เนี่ยไปคูณ สิบห้า เนาะสิบห้าคูณแปดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ แปดสิบเอ็ด บวก x แล้วเราก็แก้สมการหา x สลับด้านนิดหนึ่งนะครับ x บวก แปดสิบเอ็ด ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ย้าย แปดสิบเอ็ด ไปลบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ แปดสิบเอ็ด x ก็เลยกลายเป็น สามสิบเก้า อ่ะ ประมาณนี้นะครับ กับข้อมูลที่หายไปนะครับ อ่ะ ตัวต่อไปนักเรียน แปด คนมีอายุเฉลี่ยเท่ากับ สิบห้า ปีนะครับ อันนี้ก็เป็น x bar เนี่ยเท่ากับ สิบห้า เนาะนะครับ ถ้านักเรียนในกลุ่มนี้คนหนึ่งเนี่ยอายุ สิบหก ปีเนาะ คือ เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ย สิบหก เขาถามว่าอีก เก้า คนที่เหลือเนี่ยอายุรวมกันเท่าไหร่นะครับ โอเคนะ ทำเหมือนข้อมูลหายไปเลยนะ อันนี้นะ นะครับ แล้วก็ไล่สูตร x bar ก่อน x bar เนี่ยคือ sigma xi นะครับ i เท่ากับหนึ่งถึง n นะครับ ส่วนด้วย n โอเคไหม x bar เนี่ยมันคือ สิบห้า ผลรวมตัวแรกอะสิบหก เก้า คนที่เหลือรู้ไหม ไม่รู้นะครับ ก็เป็นบวกตั้งแต่ x สอง x สาม บวกไปเรื่อยๆถึง x สิบ เพราะมัน เก้า คนไง โอเคไหมนะครับ หลักการทำคือเราจะหาอันนี้นะนะครับ เราจะหาอันนี้นะ โอเคนะ แล้วก็ส่วนด้วย n n เนี่ย แปด คน โอเคไหมนะครับ แล้วก็เอา สิบห้า เนี่ยไปคูณ แปด ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ สิบหก บวก x สอง บวก x สาม บวกไปเรื่อยๆถึง x สิบ โอเคไหมนะครับ แล้วก็ สิบหก เนี่ยไปลบนะครับ แล้วก็ได้คำตอบมาแล้วนะครับ ข้อนี้ตอบมาแล้วนะเราตอบ สิบหก ไปลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เป็น หนึ่งศูนย์สี่ เรียบร้อย โอเคนะ อ่ะ ลองดูข้อสอบที่หายไปอีกรอบนะกันนะครับ อ่า คะแนนสอบเกาหลีของครูสมศรีนะครับเด็กสอบสิบคนนะครับ x bar เก้าอ่า x bar เป็นเก้า ถ้าครูสมศรีทำใบสอบของพรชัยหายไปแต่ยังเหลือคะแนนของเด็กเก้าคนที่เหลือเนี่ยตามนี้ หลักการเจอข้อสอบแนวนี้นะครับเราไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะฮะเรานั่งบวกเลขมันก่อนนะครับโอเคนะอ่ะนั่งบวกไปครับโอเคนะ หนูก็นั่งบวกไปการบวกเนี่ยสามารถทำได้หลายแบบอาจจะเป็นการจับคู่ก็ได้ถ้าเราเห็นเนี่ยสิบเอ็ดบวกเก้าเนี่ยมันได้ยี่สิบบวกเสร็จตัดทิ้งนะครับสิบสามบวกเจ็ดก็ยี่สิบมันก็ง่ายขึ้นแล้วแต่เรานะครับทำอะไรก็ทำไปเถอะนะครับแปดบวกสี่ สิบสอง สิบสองบวกหก สิบแปด สิบแปดบวกสิบสอง สามสิบ สามสิบบวกห้า สามสิบห้านะครับอ่ะเราก็บวกกัน ยี่สิบบวกยี่สิบบวกสามสิบห้าเป็นเจ็ดสิบห้านะครับ โอเคนะ อ่ะทีนี้เราก็ตั้งสูตร x bar รอไว้เลยนะครับ x bar เท่ากับ sigma xi ส่วน n x bar ได้เก้านะครับ อ่ะเจ็ดห้า เจ็ดห้าตั้งไว้ก่อน พรชัยเราไม่รู้นะครับให้พรชัยเป็น x ละกันเจ็ดห้าบวก x ข้อมูลมีสิบคนนะครับแล้วก็สิบย้ายไปคูณเก้า สิบคูณเก้าเป็นเก้าสิบ เก้าสิบเท่ากับเจ็ดสิบห้าบวก x ย้ายเจ็ดห้าไปลบโอเคไหมย้ายเจ็ดห้าไปลบตรงนี้ x ก็เลยกลายเป็นเก้าสิบลบเจ็ดสิบห้าแล้วหนูก็ลบกันว่ามันได้เท่าไหร่ก็ตอบแค่นั้นแหละนะครับ x ก็เลยกลายเป็นสิบห้าก็ได้คะแนนของพรชัยแล้วนะครับก็ตอบสิบห้าได้เลยเสร็จง่ายๆแค่นี้แหละโอเคไหมข้อสอบออกไม่ยากไม่รู้จะออกยากไปไหนนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นแนวของการหามัธยฐานแล้วก็ฐานนิยมนะครับ อ่ะ ตรงนี้เนี่ยจำนวนนักเรียนเนาะนะครับเราอยากได้ฐานนิยมอ่ะฐานนิยมเนี่ยมองง่ายๆเวลามองฐานนิยมให้มองว่าเฮ้ยใครเยอะสุดอันนี้ง่ายเลยนะเจ็ดมีอยู่สิบสองคนเห็นไหมมันเยอะสุดจริงป่ะนะครับอ่ะอันนี้ก็ฐานนิยมเท่ากับเจ็ดง่ายๆไม่ต้องทำอะไรเยอะโอเคไหมนะครับ อ่ะแต่พอถ้าจะหามาตรฐานเนี่ยต้องหาตำแหน่งข้อมูลดังนั้นเราต้องหาความถี่สะสมก่อน หาความถี่สะสมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับหก อ่ะสอนหาความถี่สะสมไปด้วยนะครับหกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสิบเอ็ด สามสิบแปด สามสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกหก สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกห้า ห้าสิบนะครับ อ่ะหาตำแหน่งมัธยฐานก่อนสูตรตำแหน่งมัธยฐานว่าไงนะครับ ตำแหน่งมัธยฐานต้องหาตำแหน่งก่อนก่อนจะหามัดได้ต้องหาตำแหน่งก่อนนะครับ ก็คือ n บวกหนึ่งส่วนสองโอเคไหมตำแหน่งมาตรฐานเนี่ยมันคือ n บวกหนึ่งส่วนสองทีเนี้ยข้อมูลมีกี่ตัวมีห้าสิบตัวแล้วก็ห้าสิบเนี่ยมาบวกหนึ่งแล้วหารสองนะครับห้าสิบบวกหนึ่งหารสองมันได้เท่าไหร่อ่ะ มันได้เท่าไหร่ครับได้ ยี่สิบห้าจุดห้า อ่ะมันคือตัวที่ ยี่สิบห้าจุดห้า แล้วเราต้องทำยังไงกับมันโอเคไหมนะครับอ่ะเราก็มาหากันเลยนะครับ ยี่สิบห้าจุดห้า เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ยี่สิบห้าจุดห้า อยู่ตรงไหนนะ ยี่สิบห้าจุดห้าอยู่ตรงไหนก็ใช้จากตารางที่เราทำเมื่อกี้นะปุบหมาแป๊บหนึ่งมันใหญ่เกินนะครับลืมดูว่าหมามันใหญ่อันนี้นะครับยี่สิบห้าจุดห้านะครับมันอยู่ตรงไหน อันนี้ ตรงนี้หกตัวแรกเนี่ยมันได้ห้าใช่ไหมนะครับพอไปถึงสิบห้าตัวเนี่ยมันหก พอไปถึงยี่สิบเจ็ดตัวเนี่ยมันเจ็ดดังนั้นตัวที่ยี่สิบห้าเนี่ยมันอยู่ก่อนตัวที่ยี่สิบเจ็ดโอเคไหมโอเคไหมนะครับมันก็เลยมีค่าเป็นเจ็ด อ่ะมองให้ออกนะครับดังนั้นมัธยฐานก็เลยเท่ากับเจ็ด อ่าเรียบร้อยเคลนนะอ่ะต่อไปนะครับ ถ้าเป็นแนวต้นใบบ้างนะครับแนวต้นใบอ่ะต้นใบทำยังไงนะครับ ต้นใบนะต้นใบเนี่ยความหมายของอันนี้นะครับสามเจอสามเนี่ยคือสามสิบสามนะครับไม่ใช่สามเฉยๆอย่าเข้าใจผิดนะครับ จากข้อมูลที่กำหนดให้จงหาฐานนิยมเดี๋ยวหามาตรฐานด้วยเลยแล้วกันนะครับเอาฐานนิยมก่อน ฐานนิยมคือเราให้เราดูว่าเฮ้ยแถวไหนเนี่ยมีเลขซ้ำกันเยอะสุด อันเนี้ยหกเนี่ยมันซ้ำแค่สองตัวนะครับตรงนี้สามเนี่ยมันซ้ำสี่ตัวนะครับโอเคนะเออตรงนี้จะเห็นว่าเฮ้ยมันซ้ำเยอะสุดเลยตรงเนี้ยนะครับแต่เราจะตอบสามได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะมันอยู่หลังสี่โอเคนะดังนั้นการตอบฐานนิยมต้องตอบสี่สิบสามโอเคไหมเออกกด้วย อ่ะทีนี้นับข้อมูลมีกี่ตัวนะครับ อ่ะ n เท่ากับเท่าไหร่นับก่อนนะครับชั้นนี้มีห้าตัวหลักการนะครับอาจจะเขียนว่าเฮ้ยมีห้าตัวไว้ก่อนก็ได้นะครับชั้นนี้มีหก หก สาม สองอ่ะบวกกันได้เท่าไหร่นะครับห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสาม ยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสอง อ่ะ ข้อมูลเนี่ยมียี่สิบสองตัวดังนั้นหาตำแหน่งก่อนงั้นเดี๋ยวเราทำมัธยฐานไม่ได้นะครับ หาตำแหน่งมัธยฐาน อ่ะข้อมูลมียี่สิบสองให้เอายี่สิบสองเนี่ยบวกหนึ่งแล้วหารสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามหารสองเป็นเท่าไหร่ เป็นสิบเอ็ดจุดห้านะครับอ่ะตัวที่ สิบเอ็ดจุดห้า อยู่ตรงไหนหาให้เจอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เฮ้ย สิบเอ็ด ใช่หรือเปล่าอ่าแต่มันต้องอยู่ระหว่าง สิบเอ็ด กับอะไร อยู่ระหว่าง สิบเอ็ด กับ สิบสอง ดังนั้นต้องหาตัวที่ สิบสอง ด้วยนะครับอันนี้ สิบเอ็ด คือตรงนี้ สิบสอง ก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปโอ้ มันอยู่ตรงกลางของมันนะครับดังนั้นมัธยฐานก็เลยท่องเท่ากับเท่าไหร่นะครับมันอยู่ตรงกลางระหว่าง สี่สิบเก้า กับ ห้าสิบเอ็ด การทำเนี่ยอาจจะเขียนล่างไว้แล้วก็บอกว่ามันคือ ห้าสิบ ก็ได้หรือถ้ากลัวไม่ชัวร์นะครับให้เราเอาเลขสองตัวเนี้ยบวกกันแล้วก็หารสอง สี่สิบเก้าบวกห้าสิบเอ็ดได้ร้อย ร้อยหารสองเป็นห้าสิบ เรียบร้อยนะครับใครนะ อีกหน้าหนึ่งเดี๋ยวมาต่อคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ